นิยายเสียง เรื่อง เอลดรัน บุตรแห่งซาร์กอน นิยายนี้เป็นนิยายแฟนตาซี บทนำ ณ ดินแดนอันห่างไกลที่ปกคลุมไปด้วยหุบเขาและป่าเขียวชอุ่ม มีตำนานเล่าขานถึงมังกรผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ทั้งเหาะเหินบนฟากฟ้าและพ่นไฟอันร้อนแรง หนึ่งในมังกรที่เป็นที่รู้จักในดินแดนนี้ คือมังกรสีทองที่มีนามว่าซากอน เขาเป็นผู้เฝ้าคอยปกป้องป่าไม้ และเหล่าสิ่งมีชีวิตในดินแดนแห่งนี้ ในวันหนึ่ง ขณะที่ซากอนกำลังบินเหาะเหนือป่าลึก เขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากใต้ใบไม้ที่พลิ้วไหวด้วยลม เขาจึงบินลงมาดู ที่นั่นเขาพบเด็กทารกคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในตะกร้า ซากอนเห็นแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าหาญในสายตาของเด็กน้อย เขาตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูเด็กน้อยคนนี้เหมือนลูกของเขาเอง ซากอนตั้งชื่อเด็กน้อยว่าเอลดรัน และเลี้ยงดูเขาในถ้ำของเขาบนยอดเขาสูง โดยการเลี้ยงดูของมังกรสีทองเอลดรัน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ความเป็นอยู่ของสัตว์ป่า และศิลปะการต่อสู้จากมังกรผู้ทรงพลัง เขาได้ฝึกฝนวิชาต่างๆ ตั้งแต่การยิงธนู การใช้ดาบ และการใช้เวทมนต์ เมื่อเอลดรันเติบโตขึ้น เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการคุกคามจากเหล่าปีศาจที่มาจากดินแดนมืด ซึ่งมักจะเข้ามาทำลายและยึดครองดินแดนของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เอลดรันจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านมนุษย์ เพื่อปกป้องผู้คนและนำสันติสุขกลับคืนมา การเดินทางของเอลดรันพาเขาผ่านทิวเขา ทะเลทราย และป่าลึก ที่นั่นเขาได้พบกับเพื่อนร่วมทางคนสำคัญ ไอรีนา นักเวทสาวผู้มีความสามารถในการรักษา โรคา นักรบผู้แข็งแกร่งที่เคยเสียครอบครัวไปจากการโจมตีของเผ่าปีศาจ และฟิน จอมโจรหนุ่มที่มีความชำนาญในการลอบเร้น เมื่อเอลดรันและเพื่อนๆ เดินทางมาถึงหมู่บ้านมนุษย์ พวกเขาพบว่าหมู่บ้านถูกทำลายเกือบทั้งหมด โดยมีปีศาจตัวใหญ่กำลังควบคุมสถานการณ์ เอลดันใช้ความสามารถที่ได้เรียนรู้จากซากอนในการต่อสู้กับปีศาจและช่วยเหลือชาวบ้าน หลังจากการต่อสู้อันดุเดือด ปีศาจตัวใหญ่ก็ถูกทำลายลง และชาวบ้านต่างขอบคุณเอลดันและเพื่อนๆ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญ แต่การผจญภัยของเอลดรันยังไม่สิ้นสุด เขาและเพื่อนๆยังคงต้องเผชิญกับอันตรายปริศนามากมายที่รออยู่ในดินแดนแห่งนี้ เพื่อค้นหาวิธีที่จะทำลายพลังอันชั่วร้ายของปีศาจ และนำสันติสุขกลับคืนสู่โลกอย่างถาวร และแม้ว่าซากอนจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา เอลดันรู้ดีว่าคำสอนความรักของมังกรสีทอง จะเป็นดังแสงสว่างนำทางให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความสงบสุขของโลกใบนี้ บทที่ 2 เมื่อเอลดรันและเพื่อนๆเดินทางต่อไปยังอาณาจักรต่างๆ พวกเขาได้พบกับผู้คนที่หลากหลาย และได้รับมิตรภาพและการสนับสนุนจากผู้ที่เชื่อมั่นในความกล้าหาญของพวกเขา ทว่า ก็ไม่พ้นต้องเผชิญหน้ากับศัตรูและอุปสรรคที่ท้าทาย ความลับและเบื้องหลังของปีศาจที่คุกคามโลกเริ่มเปิดเผยมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขาพักผ่อนในป่า เอลดรันได้ยินเสียงกระซิบจากลมที่ผ่านต้นไม้ เขาตื่นตัวและเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆ จนได้พบกับสิ่งที่เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์โบราณที่แกะสลักบนหินภายใต้แสงจันทร์ สัญลักษณ์นั้นส่องแสงอ่อนๆออกมา เอลดันรับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่รอบๆ เขาและเพื่อนๆจึงตัดสินใจที่จะสืบหาความลับของสัญลักษณ์นี้ พวกเขาเดินทางไปยังวิหารโบราณที่ถูกทิ้งร้างและเต็มไปด้วยกับดัก ภายในวิหาร พวกเขาพบกับคัมภีร์โบราณที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างมังกรและปีศาจในอดีต และคำทำนายเกี่ยวกับผู้ที่จะสามารถนำสันติสุขกลับคืนสู่โลก คำทำนายนั้นกล่าวถึง ผู้ที่ได้รับการเลี้ยงดูจากมังกร เอลดันรู้ทันทีว่าคำทำนายนี้หมายถึงเขาเอง แต่ไม่ทันที่จะศึกษาคัมภีร์ให้ละเอียด พวกเขาถูกโจมตีด้วยกองทัพปีศาจที่ตามล่าพวกเขา เอลดรันและเพื่อนๆต้องใช้ความสามารถและความกล้าหาญในการต่อสู้และหลบหนีจากวิหารโบราณ พร้อมนำคัมภีร์ที่สำคัญติดตัวไปด้วย พวกเขากลับมาถึงหมู่บ้านมนุษย์ พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่กองทัพปีศาจยังคงคุกคามและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เอลดันรู้ว่าต้องทำบางสิ่งเพื่อหยุดยั้งพลังอันชั่วร้ายนี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังภูเขาไฟ ที่เชื่อว่าเป็นแหล่งพลังงานของปีศาจ ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ท้าทาย ทั้งสัตว์ประหลาด และปริศนาที่ต้องแก้ไข ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงภูเขาไฟ และได้พบกับปีศาจที่เป็นผู้นำของกองทัพปีศาจ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก แต่ความกล้าหาญและความสามัคคี เอลดรันและเพื่อนๆ สามารถทำลายพลังอันชั่วร้ายของปีศาจได้สำเร็จ ในขณะที่ภูเขาไฟระเบิดและแผ่นดินไหว เอลดรันใช้พลังที่เขาได้รับจากซากอนในการปกป้องเพื่อนๆ และนำพาพวกเขาออกจากที่นั่นอย่างปลอดภัย หลังจากที่ภัยคุกคามถูกกำจัดลง พวกเขากลับมาสู่หมู่บ้านและได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษ ชาวบ้านต่างขอบคุณเอลดรันและเพื่อนๆที่ได้นำสันติสุขกลับคืนสู่ดินแดน เอลดรันยังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านร่วมกับเพื่อนๆ และเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ผู้ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยความรักและคำสอนจากซากอน เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความยุติธรรม ที่จะคงอยู่ในตำนานและหัวใจของผู้คนตลอดไป บทถัดไป หลังจากการต่อสู้กับปีศาจที่ภูเขาไฟ เอลดรันและเพื่อนๆ ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากทุกหนทุกแห่ง แต่การเดินทางและการผจญภัยของพวกเขายังไม่สิ้นสุด มีข่าวลือแพร่กระจายว่ามีพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ในดินแดนทางเหนือ แหล่งพลังงานนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามในอนาคต เอลดันจึงตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อค้นหาและปกป้องแหล่งพลังงานนี้ การเดินทางครั้งนี้นำพวกเขาเข้าไปยังดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง ที่นั่นพวกเขาพบกับชาวนอร์ดิก หรือเผ่านอร์ดิกที่อาศัยอยู่ในความหนาวเย็น ชนเผ่านี้เล่าเรื่องราวของเขา เกี่ยวกับอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ และถูกเก็บซ่อนอยู่ในถ้ำลึกภายในภูเขาน้ำแข็ง เอลดรันและเพื่อนๆ ต้องเผชิญความยากลำบากในการเดินทางผ่านหิมะ และพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำแข็ง และความเย็นที่ทรมานพวกเขา พวกเขาไม่ยอมแพ้และใช้ความสามัคคีและความมุ่งมั่นในการก้าวต่อไป ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงถ้ำที่ซ่อนอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำ พวกเขาได้พบกับผู้พิทักษ์โบราณ ซึ่งเป็นมังกรน้ำแข็งขนาดใหญ่ชื่อไอซีรอน ไอซีรอนเป็นมังกรที่สง่างาม และมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกและพลังงานที่มันปกป้อง ไอซีรอนยอมรับในความกล้าหาญและความตั้งใจของเอลดรันและเพื่อนๆ และตัดสินใจที่จะทดสอบพวกเขาในการทดสอบความเป็นธรรมความกล้าหาญ การทดสอบนี้ไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้ทางร่างกาย แต่ยังเป็นการทดสอบทางจิตใจและจิตวิญญาณของพวกเขาด้วย เอลดรันและเพื่อนๆสามารถผ่านการทดสอบของไอซีรอนด้วยความยากลำบากและความสามัคคีที่แข็งแกร่ง ไอซีรอนเห็นว่าพวกเขามีคุณสมบัติที่จะใช้พลังของอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ เพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ด้วยอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนืออยู่ในมือ เอลดรันและเพื่อนๆเดินทางกลับสู่หมู่บ้าน โดยได้นำพลังงานมหาศาลนั้นกลับมาเพื่อเสริมสร้างการป้องกันและความมั่นคงให้กับดินแดนของพวกเขา ชาวบ้านต่างดีใจและยินดีที่ได้เห็นพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัยและมีชัยชนะ เวลาผ่านไป เอลดรันกลายเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและกล้าหาญ พวกเขาใช้พลังและความรู้ที่ได้รับจากมังกรซากอนและไอซีรอนในการปกป้องและพัฒนาดินแดนให้เจริญรุ่งเรืองและสงบสุข ผู้คนต่างเชื่อมั่นในความสามารถของความเป็นผู้นำของพวกเขา และแม้ว่าเอลดรันจะเติบโตและมีบทบาทสำคัญในดินแดนแห่งนี้ พวกเขาไม่เคยลืมการสอนและความรักที่ซากอนมอบให้เขาในวัยเด็ก เขายังคงเก็บรักษาความทรงจำเหล่านั้นไว้ในใจ และนำไปใช้ในการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในรุ่นต่อไป นิยายเรื่องนี้เหมือนจะจบลงด้วยความสุขและสันติสุขกลับมาคืนสู่ดินแดน ขณะที่เอลดรันและเพื่อนๆยังคงเฝ้าคอยปกป้อง และนำทางโลกให้ก้าวเดินไปในทิศทางที่ดีและ ยั่งยืนต่อไป แต่ แม้ว่าดินแดน จะสงบสุข แต่เอลดันรู้ดีว่าความสงบสุขนั้นต้องได้รับการป้องกัน ปกป้อง และบำรุงรักษาเสมอ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังพักผ่อนในสวนของหมู่บ้าน เอลดันได้รับสารจากพ่อมดชราแห่งป่าไม้ ทิศใต้ที่มีนามว่าเมริก เมริกเตือนเอลดันว่าพลังงานของอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือกำลังดึงดูดสิ่งชั่วร้ายจากมิติอื่น ซึ่งอาจนำพาอันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาสู่โลก เอลดรันจึงเรียกประชุมเพื่อนๆ และผู้ปกครองของหมู่บ้าน เพื่อวางแผนรับมือกับภัยคุกคามใหม่ ในระหว่างการประชุม ไอลีนาเสนอให้เดินทางไปพบกับเมริกเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม โรคาและฟินเห็นด้วยกับความคิดนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังป่าไม้ทางทิศใต้ทันที เมื่อเอลดรันและเพื่อนๆเดินทางไปถึงป่าไม้ทิศใต้ พวกเขาพบเมริกอาศัยอยู่ในหอคอยที่สูง ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และดอกไม้ เมริกต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น และบอกเล่าเกี่ยวกับพลังงานมืดที่กำลังสะสมอยู่ในมิติอื่น ซึ่งถูกดึงดูดมาด้วยพลังงานอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ เมริกแนะนำให้เอลดรันเดินทางไปยังประตูมิติที่ตั้งอยู่ในป่าลึก ประตูนี้เชื่อมต่อกับประตูมิติอื่นๆ และเป็นพลังงานมืดกำลังรวมตัวกัน เอลดรันต้องหาวิธีปิดประตูนี้เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาสู่โลก การเดินทางไปยังประตูมิติเต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย เอลดันและเพื่อนๆต้องเผชิญกับสัตว์ประหลาดที่มีพลังเวทมนต์กับดักที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องประตูมิติ ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้พบกับอาเรีย ผู้เฝ้าประตูมิติที่มีความรู้เกี่ยวกับการปิดประตูมิติ อาเรียเป็นผู้พิทักษ์โบราณที่ถูกส่งมาจากดินแดนแห่งแสงสว่าง เธอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำงานของประตูมิติ และวิธีการปิดประตูอย่างปลอดภัย โดยต้องใช้พลังงานของอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ ร่วมกับพลังแห่งแสงสว่างของดินแดนเธอ เมื่อพวกเขามาถึงประตูมิติ เอลดันและเพื่อนๆพบว่ามีปีศาจตัวใหญ่ที่ทำหน้าที่ปกป้องประตูมิติ การต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นอีกครั้ง เอลดันและเพื่อนๆใช้ความสามารถความรู้ที่ได้รับจากการฝึกฝนในการต่อสู้ และทำลายปีศาจตัวใหญ่ อาเรียและเอลดันร่วมมือกันใช้พลังงานอัญมณีแห่งขั้วโลกเหนือ และพลังแห่งแสงสว่าง เพื่อปิดประตูมิติ กระบวนการนี้ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและพลังใจที่แข็งแกร่ง ในที่สุด พวกเขาสามารถปิดประตูมิติ และหยุดยั้งพลังงานมืดไม่ให้เข้ามายังโลกได้สำเร็จ เมื่อภารกิจสำเร็จลุล่วง เอลดรันและเพื่อนๆกลับมาสู่หมู่บ้าน พร้อมกับความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้รับ พวกเขาได้เรียนรู้ว่า แม้จะมีพลังอันยิ่งใหญ่ แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและความรับผิดชอบ ในที่สุด ดินแดนกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างๆยินดี และเฉลิมฉลองความสำเร็จของเอลดันและเพื่อนๆ เอลดันยังคงเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และสอนลูกหลานเขาเกี่ยวกับคุณค่าของความกล้าหาญ ความรัก และความสามัคคี และนิยายก็จบลงด้วยภาพของเอลดันที่มองไปยังฟากฟ้า คิดถึงซากอน มังกรผู้เป็นพ่อที่เลี้ยงดูเขาอย่างอ่อนโยน เขารู้ดีว่าตราบใดที่เขามีความรักและความมุ่งมั่น ไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ และโลกก็ยังจะคงมีแสงสว่างส่องสว่างตลอดไป และก็จบแล้วนะครับ กับเอลดรันบุตรแห่งซากอน แล้วคืนนี้ สวัสดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ